หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย วันนี้มีพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดสำคัญลิเวอร์พูลพบกับแมนยูไนเต็ดมาฝากกัน รวมถึงข่าวสารอื่นเกี่ยวกับปีศาจแดง ผลพรรคเรดอาร์มี่อย่าลืมผนึกกำลังเชียร์ทีมอย่างเข้มข้นต่อไป ให้กำลังใจนักเตะสตาฟโค้ชและบุคลากรในสโมสร ทุกท่านสามารถติดตามเนื้อหาอื่นเพิ่มเติมได้ที่เพจแมนยูสู้ตายอีกหนึ่งช่องทาง สามารถเข้าไปกดไลค์กด Follow กันได้เลยติดตามข่าวสารคัดเน้นๆ ทัศนะแม่นๆลุ้นเชียร์ทีมโปรดแบบเข้มข้น แอดไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เลยครับ เริ่มกันที่พรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษลิเวอร์พูลพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่งขันที่สนามแอนฟิลด์คือวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มกราคม เวลา ห้าทุ่มครึ่งถ่ายทอดสดทาง True Premier League Football เอช ดี หนึ่ง ผลพรรคผีแดงที่คิดถึงการพากย์ฟุตบอลมันๆเปิดมาเจอกันได้ที่เพจและช่องแมนยูสู้ตาย รวมถึงเพจดูบอลกับแนทพากย์สดคู่นี้ให้ฟังแบบไม่เห็นสนามเช่นเดิมครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมลิเวอร์พูลชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดเอาชนะแอสตันวิลล่าในศึก เอฟ เอ คัพ สี่ต่อหนึ่ง แมนยูแต่ห้านัดหลังสุดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดบุกชนะเบอร์ลี่ หนึ่งต่อศูนย์ ที่สนามเทิร์ฟมัวร์จากประตูชัยของปอล ป็อกบาช่วงท้ายเกม ผลงานการพบกันของทั้งสองทีม ห้า นัดหลังสุดลิเวอร์พูลชนะ สอง ครั้ง เสมอกัน สอง ครั้ง แล้วก็แมนยูแต่ชนะ หนึ่ง ครั้ง ครั้งล่าสุดที่พบกันลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะยูไนเต็ดไป สองต่อศูนย์ เมื่อต้นปีที่แล้ว กันเลยและรู้ก่อนเกมนำมาฝากแฟนเพจและช่องแมนยูสู้ตายแปดนัดหลังทุกรายการนั้นหงแดงแพ้เพียงเกมเดียวต่อเซาแธมป์ตันช่วงหลังปีใหม่ ที่เหลืออีกเจ็ดนัดชนะ สาม เสมอ สี่ แต่มีเพียง สอง เกมเท่านั้นที่พวกเขาเก็บคลีนชีทได้คือเกมถล่มพาเลซ เจ็ดต่อศูนย์ และเสมอนิวคาสเซิล ศูนย์ต่อศูนย์ เกมสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลแพ้ในบ้านบนเวทีพรีเมียร์ลีกที่สนามแอนฟิลด์ต้องย้อนไปเดือนเมษายนปี สองพันสิบเจ็ด หรือเกือบ สี่ ปีที่แล้วแพ้คริสตัลพาเลซ หนึ่งต่อสอง จากการยิง สอง ประตูของคริสติยองเบนเทเก้ถือเป็นสถิติที่ดีมากๆของลูกทีมเจอร์เกนคล็อปกับการไร้พ่ายในแอนฟิลด์ของพวกเขาเองยูไนเต็ดชอบกับเกมเยือนเป็นอย่างมากนับตั้งแต่ปลายซีซั่นที่แล้วเล่นเกมเยือนในพรีเมียร์ลีก สิบห้า นัด ชนะ สิบสอง และเสมอ สาม ซีซั่นนี้เสมอเลสเตอร์ไปเพียงเกมเดียว แต่พวกเขาเพิ่งจะเก็บคลีนชีทไม่เสียประตูสำหรับการบุกไปเล่นนอกบ้านได้เป็นครั้งแรกในซีซั่นหลังเอาชนะเบอร์ลี่ หนึ่งต่อศูนย์ แมนยูไนเต็ดเป็นทีมแรกที่เก็บชัยชนะได้ สิบเอ็ด นัดในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ หลังผ่านโปรแกรมนัดที่ สิบเจ็ด โดยมีเลสเตอร์และเอเวอร์ตันที่เข้าวินไป สิบ เกม รวมทั้งลิเวอร์พูลและซิตี้เข้าวินไป เก้า เกม แต่ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีเกมรุกดีที่สุดนะถึงตอนนี้ครับ ลูกทีมเจอร์เกนคล็อปยิงไปแล้ว สามสิบเจ็ด ประตู ส่วนยูไนเต็ดยิงไป สามสิบสี่ ประตู ดาวซัลโวประจำทีมของทั้งสองฝั่งลิเวอร์พูลมีโมฮัมเหม็ดซาลาห์นำโด่งที่ สิบสาม ประตู ส่วนแมนยูไนเต็ดมีบรูโน่ แฟร์นันเดสทำไป สิบเอ็ด ประตูในพรีเมียร์ลีก ส่วนนักเตะที่แอสซิสต์ได้มากที่สุดของหงส์แดงคือแอนดรูว์โรเบอร์สันแบ็กซ้ายทำไป ห้า แอสซิสต์ยูไนเต็ดยังคงเป็นบรูโน่ แฟร์นันเดสคนเดิมทำไป เจ็ด แอสซิสต์มาดูในส่วนของเกมรับกันบ้าง อารอน บิซาก้ามีสถิติเข้าปะทะอยู่อันดับ สาม ของลีกครับรองจากโอริโอโรเมอูของซาแธมป์ตันและเอ็นโกโลกองเต้ของเชลซี ส่วนนักเตะลิเวอร์พูลที่เข้าแท็กเกิลได้มากที่สุดในซีซั่นนี้คือฟาบินโญอยู่อันดับ ยี่สิบสี่ ในลีก สำหรับความพร้อมของทั้งสองทีมลิเวอร์พูลมีผู้เล่นบาดเจ็บ สี่ คนคือคอนสแตนตินอส ซิมิกัส เวอร์กิล ฟันได เดียโก โจตาและโจโกเมส ส่วนนักเตะที่ต้องรอประเมินคือนาบีเกตากับโจเอลมาติปแมนยูเต็ดไม่มีมาร์กอสโรโฮ ฟิลโจนส์ และเบรนดอนวิลเลียม ฟาคุนโด เปซี่ยังไม่มีชื่ออยู่ในทีม ส่วนอองโตนี่ แม็กเซล และวิกตอร์ ลินเดเลิฟต้องรอประเมินขั้นสุดท้าย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีมลิเวอร์พูลของเจนคล็อปมาระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์ กำลังสี่คนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลยืนแบ็คขวา เซนเตอร์ฟาบินโยลงหนึ่งคนแน่ๆ ส่วนอีกคนต้องรอดูความฟิตของโจเอลมาติปและมีคนสแตนบายอย่างนาธาเนียลฟิลิปหรือเรวิลเลียม แบ็กซ้ายอันดูโรเบอร์สันก็กำลังสามคนจอร์แดนแฮนเดอร์สัน เตียโกอาคันทาร่าและจอร์จิโอไวนาดุมสามตัวด้านบนมีโมฮัมเหม็ดซาลาห์โรเบโตฟิมิโนและซาดิโอมาเน่แมนยูเต็ดของโอเลกุน่าโซชามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเดวิดเดคยาก็หลังสี่คนอารอนวิสซากาเอริกบายี่แฮร์รี่แม็กควายและลุคชอมีฟิลตัวกลางสกอตแมคโทมิเนจับคู่กับเฟสตัวลูกสามคนเป็นมาคัสแรดฟอร์ดบูโน่เฟร์นันเดสและปอลป็อกบาที่ยืนเยื้องๆมาทางซ้ายซึ่งเป็นแผนการเล่นที่สามารถสลับตำแหน่งกันได้หน้าเป้าไปอองโตนี่มักเซล รายชื่อทั้งหมดเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นขออภัยหากไม่เป็นไปตามนั้นผู้ตัดสินในเกมนี้ได้แก่พอลเทียนี่ส่วนผู้ตัดสินที่ดู วี เอ อาร์ คือสจวตแอดเวล ตอนที่ข่าวประจำวันแรชชี่เผยซันโวหงเรือคือความฟิน มาคัสแรดฟอร์ดกองหน้าปีศาจแดงเผยว่าการทำประตูใส่คู่อริอย่างแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลคือความรู้สึกที่มีความสุขสุดๆสำหรับการเป็นนักเตะแมนยูไนเต็ด และตนหวังว่าจะสามารถทำมันได้ในเกมกับลิเวอร์พูลวันอาทิตย์นี้ นับตั้งแต่แรดฟอร์ดก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของแมนยูไนเต็ดในปี สองพันสิบห้า มีโอกาสลงสนามเจอกับลิเวอร์พูลไปทั้งหมด เจ็ด เกมทำได้ สาม ประตู ขณะที่การลงเล่นดวลกับเพื่อนร่วมเมืองอย่างแมนซิตี้แรดฟอร์ดลงเล่นไป สิบ เกมทำไป สี่ ประตูเมื่อโดนถามถึงการเจอกับหงแดงในเกมต่อไป แรชชี่เผยว่าการเป็นเด็กที่เกิดและอาศัยในเมืองแมนเชสเตอร์ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าการทำประตูใส่ลิเวอร์พูลกับซิตี้อีกแล้ว หากเราสามารถคว้าแชมป์ฤดูกาลนี้ได้มันจะเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมเลย แน่นอนหากเราจบที่สองหรือที่สามเราอาจจะผิดหวังที่มันเกิดขึ้น เพราะคุณเป็นนักเตะยูไนเต็ดคุณย่อมต้องมีความทะเยอทะยานในการคว้าแชมป์ เรารู้ว่าเราทำอะไรได้บ้าง เราสนุกกับการทำประตู และลงเล่นร่วมกับเพื่อนๆ บรรยากาศในการซ้อมรวมถึงห้องแต่งตัวของเรานั้นยอดเยี่ยมเสมอ และฟอร์ดยังเผยว่าสิ่งที่ตนเสียดายที่สุดสำหรับการเป็นนักเตะปีศาจแดงนั่นคือการไม่ได้ลงเล่นในยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันบรมกุนซือของทีมที่ประกาศวางมือไปในปี สองพันสิบสาม ซึ่งแรชชี่ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่หลังจากนั้น สาม ปี แรชฟอร์ดกล่าวถึงตำนานผู้จัดการทีมว่า ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับเซอร์อเล็ก มันเป็นประสบการณ์ที่วิเศษมากๆ การไม่ได้ลงเล่นในทีมของเขาน่าจะเป็นอย่างเดียวที่ผมรู้สึกเสียดายสุดๆในอาชีพการค้าแข้ง บรูโน่คว้าแข้งยอดเยี่ยมประจำเดือน บรูโน่ แฟร์นันเดสกองกลางปีศาจแดงคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนธันวาคมของพรีเมียร์ลีกควบด้วยรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของสโมสร กลายเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยม สี่ ครั้งในรอบปีปฏิทินเดียวคือปี สองพันยี่สิบ บรูโน่โชว์ฟอร์มร้อนแรงทำไป สาม ประตูกับ สี่ แอสซิสต์ในเดือนธันวาคม เป็นคีย์แมนสำคัญที่ทำให้แมนยูไนเต็ดขึ้นมารั้งจ่าฝูงของตาราง โดยเจ้าตัวกล่าวหลังได้รับรางวัลว่าเดือนที่ผ่านมาถือเป็นเดือนที่สมบูรณ์แบบ การยิงประตูและแอสซิสต์ให้เพื่อนคือความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมากในการเล่นฟุตบอลของผม ผมอยากคว้าแชมป์และรางวัลอื่นๆมาให้สโมสร และผมมีความสุขมากที่สร้างประวัติศาสตร์ได้ เส้นทางในฤดูกาลนี้ยังอีกยาวไกล มันไม่ใช่เวลาที่เราควรจะพูดถึงการลุ้นแชมป์ลีก เราต้องทุ่มเทเพราะมีงานอีกมากที่ต้องทำ สุดสัปดาห์นี้เรากำลังจะได้เจอหนึ่งทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดของอังกฤษ และเรารู้ว่ามันมีความหมายกับแฟนบอลมากแค่ไหน เราจะไปที่นั่นและโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุด เพื่อคว้าผลการแข่งขันที่เราต้องการกลับออกมา นักเตะที่คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมในปีปฏิทินเดียวได้มากที่สุด บรูโน่ แฟร์นันเดส สี่ ครั้ง โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ สาม ครั้ง ซาดิโอ มาเน่ สาม ครั้ง เอเดน อาซา สาม ครั้ง เชส ฟาเบกัส สอง ครั้ง ลุยส์ ซัวเรส สอง ครั้ง และก็เฟร์นันโด ตอเรส สอง ครั้ง แผนเด็ดล้มหงแดงถึงถิ่น เนื้อหาส่วนนี้เป็นส่วนประกอบจากบทวิเคราะห์ของต่างประเทศ และมุมมองที่เกิดขึ้นของผมจากการติดตามพรีเมียร์ลีกอย่างเข้มข้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา จะพูดถึงแผนที่คาดว่าโอเลกุนาโซชาจะใช้ในการโจมตีลิเวอร์พูล ซึ่งเป็นทีมที่แข็งแกร่งยามที่เล่นในแอนฟิลด์ ซึ่งไม่ปราชัยในเกมพรีเมียร์ลีกมาตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันสิบเจ็ด โดยเราจะพูดถึงทั้งเกมรุกและเกมรับ เริ่มที่แผงหลังกันก่อนครับ ในช่วงที่ผ่านมาไม่กี่เดือนนั้นโอเลกุนาโซชาเริ่มมั่นใจในการเล่นกองหลัง สี่ คนมากขึ้น ซึ่งก็ต้องดูว่าเกมแดงเดือดครั้งนี้เขาจะใช้หลัง สี่ เหมือนเดิมหรือไม่ หรือจะคิดมากปรับไปเป็น สาม เซนเตอร์อีกครั้ง แต่ด้วยฟอร์มที่โดดเด่นของอริกบายี่ตอนนี้นั้นต้องบอกว่าแฟนๆอุ่นใจขึ้นเยอะ กับลูกดุดันและการเข้าสกัดที่โดดเด่น บวกกับการป้องกันลูกโด่งของแฮร์รี่แม็กควายโดยมีอารอนวิสซาก้าและลุคชอขนาบข้าง สถิติจาก Sky Sports บ่งบอกว่าเมื่อยูไนเต็ดมีอริกบายี่ลงเล่น นับตั้งแต่ออกสตาร์ทซีซั่น สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด พี่อีริกเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ชนะของทีมได้เพิ่มมากขึ้นเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีเขาลงสนาม เปอร์เซ็นต์การคว้าชัยชนะเมื่อบายี่ลงสนามอยู่ที่ หกสิบสาม จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในทุกรายการ แต่เมื่อไม่มีบายี่ลงโอกาสเข้าวินเหลือเพียง ห้าสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เกมรับบายี่ยังเป็น key man เหมือนเดิมในการหยุดความอันตรายของผู้เล่นเกมรุกทั้งสามคนของหงแดงลิเวอร์พูลถ้าเขาได้ลงสนาม ขณะที่แดนกลางนั้นเราอาจจะได้เห็นเฟร็ด แม็กโทมิเน่ บรูโน่ และป็อกบาที่ฟอร์มดีลงสนามพร้อมกัน ซึ่งส่วนนี้ตามหน้ากระดาษแม้ป็อกบาจะไม่ใช่ผู้เล่นตำแหน่งปีก แต่เขาสามารถสร้างความอันตรายเยื้องๆมาทางซ้ายได้ เพื่อเจาะเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน โดยมีลุคชอที่พร้อมจะเติมขึ้นไปสนับสนุนมีบรูโน่และมักเซลที่ถ่าออกมาช่วย การเล่นแบบนี้สามารถปรับ shape การยืนได้ตลอดเวลาจะเป็น สี่ สอง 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 เฟร็ดแบ็กโทยืนต่ำสุด บรูโน่ป็อกบาขับขึ้นมาและแรดฟอร์ดอองโตนี่อยู่บนสุด หรือเป็น สี่ สี่ สอง อัดกลางให้แน่นเพื่อแพ็กเกมตรงกลาง และทิ้งแรชชี่กับหมากในการวางบอลหลังลายไว้เพื่อโต้กลับ รวมถึงเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ในจังหวะ pressing แดนบน ในช่วงการเซตเกมของลิเวอร์พูลก็ทำได้เช่นกัน ขยับมาดูด้านบนกันบ้างครับ ซึ่งผมขอเอาภาพ insert มาประกอบ ให้แฟนเพจและแฟนช่องเห็นภาพด้วย เราสามารถทางกองหน้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งออกมายืนชิดเส้นได้ และใช้ผู้เล่นถาโถมเข้าไปในกรอบเขตโทษ เพื่อเปิดพื้นที่บริเวณหน้าหัวกะโหลก แบบช็อตประตูในเกมชนะเบอร์ลี่ ซึ่งจะเพิ่มอาวุธได้มากขึ้น รวมทั้งการสลับตำแหน่งดังภาพอีกชุด เพื่อสร้างความสับสนให้กับฝั่งตรงข้าม สรุปหมากเด็ดในการบุกเยือนหงแดงครับ การซ้อนตำแหน่ง การเข้าสกัดที่แม่นยำ ชิงพื้นที่กลางสนาม การเคลื่อนที่สลับตำแหน่งของผู้เล่น การดึงตัวประกบให้หลุดตำแหน่ง และที่สำคัญที่สุดที่จะพลาดไม่ได้คือการจบสกอร์ที่เฉียบคม เพราะผีแดงจงเชื่อมั่นในทีมและลุ้นเกมนี้ไปพร้อมๆกับแมนยูสู้ตาย เรามีนัดกันในวันอาทิตย์นี้ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจไปแสดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด คิดถึงแมนยูสู้ตาย